ถามอะไรตอบได้
ได้
นี่คืออะไร
นี่คือขนมปัง
นี่คือขนมปัง ทำไมมันลายอย่างเงี้ย
ลายใหม่
ลายใหม่ โอ้โห สุดยอด ลายอะไรเขาเรียกลายอะไรเนี่ย
ลาย
อับดุลเอ้ย
ลายก้นหอย
เขาเรียกลายก้นหอย อืม สวยงาม ข้างในเป็นไส้อะไร
ไส้ถั่วแดง
ไส้ถั่วแดง
ไส้เผือก
ไส้เผือกสี
แล้วก็งาดำ
งาดำ อันไหนงาดำ
อันนี้งาดำ
อันนี้คืองาดำ โอ้โห สวยงาม อันนี้ลายคิดคิดค้นใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลายอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว
ลายก้นหอย
ลายก้นหอย อันนี้เผือก
อันนี้เผือก
อื้อหือ สุดยอด ไอเดียบรรเจิด อันนี้ล่ะ
อันนี้ถั่วแดงค่ะ
อันนี้ถั่วแดงนะครับ ลายสวยๆงามๆ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดอีหลีพี่น้อง